มีแต่คนรีวิวว่าอร่อยนะ
คือข้างในมันเป็นไข่นะ
อ้ายมันมองหน้าฉัน ที่จะไม่กล้ากินเพราะว่าแบบ
มันมองหน้า
เห็นไหมนี่ตาน้อง ใช่ คือน้องเขามีความขรุขระด้วยนะแต่ที่เห็นอะผิวอะ มือ มาแล้วค่ะทุกคนต้มอึ่งคือการที่ลี่สร้างช่องลี่ลองกินมาเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะมี2อย่างที่ลี่อยากลองกินมานานแล้วก็ไม่เคยได้ลองสักทีก็คือไข่ตัวกับต้มอึ่งนี่แหละซึ่งวันนี้ได้กินสักทีต้องขอบคุณร้านครกไม้ไทยลาวนะคะที่แบบว่ามีเมนูนี้แล้วก็ขอบคุณน้ำด้วยที่แบบว่าหิ้วมาให้แกดูดิ ได้กินในมือ
ไอ้เหี้ย
มึงน้องเขาแบบน้องเขานอนอ้า ทุกคนเห็นปะ แต่ไม่รู้จะกล้ากินไหมแต่ว่าเรา
เอาเลยเอาเลย
ลองกินหน่อยเนาะ อันนี้ตัวละ90 บาท ซื้อมา2ตัว
หงายท้องมันดิ
ไงท้องเหรอ
เออ
อุ้ยน้องอ้วนอะแต่ตัวไม่เท่ากันนะ แต่มีแต่คนรีวิวว่าอร่อยนะ
คือข้างในมันเป็นไข่นะ
อ้ายมันมองหน้าฉัน ที่จะไม่กล้ากินเพราะว่าแบบ
มันมองหน้า
เห็นไหมนี่ตาน้อง เดี๋ยวขอซดน้ำก่อน
แต่กลิ่นไม่เลวนะ
กลิ่นหอม อร่อยนะเปรี้ยวๆเผ็ดๆซุปอร่อย
เหมือนต้มส้มภาคใต้นะ
มาต้มส้มแต่ว่าแบบเปรี้ยวไหม แล้วก็มันมีกลิ่นอะไรอ๋อกลิ่นขิงกลิ่นข่านี่แน่เลย
เออไม่พวกหอมกลิ่นเครื่องเทศอยู่
ได้เนาะ แบบมาลองเลยเริ่มเลยไป เขาน่าจะตัดหัวเนาะก่อนเนาะ
มันก็ดูน่ากินดีมันดูน่ากลัวนะมึงพองๆแบบแต่ไม่มีหัว
ก็จริงก็จริง ลองกันค่ะเริ่มเอาตัวใหญ่เลย ใช้มือได้ปะผมจะใช้มือนะคะล้างมือแล้ว เมื่อวาน ล้างมือแล้วเมื่อวาน ใช่ คือน้องเขามีความขรุขระด้วยนะแต่ที่เห็นอะผิวอะ มือ เขาบอกว่าให้เรากินไข่มันก่อนว้าย ไข่น้อง เยอะมาก คือมันเป็นนอกฤดูแล้วปะช่วงนี้แต่พวกไม้ไทยลาวเขายังมีอ่ะเขาฟีดไว้แน่เลยกินกับน้ำซุปด้วยดีกว่า มันๆอ่ะ ไข่มันจะมันๆไม่ครับ
คาวไหม
ก็อร่อยดีนะแต่ หรือว่าฉันเอาไปเวฟด้วยมั้งมันเลย overcook ปะเกี่ยวไหม
อ๋อ ไม่
มันจะมันๆฝืดๆอ่ะ
เหมือนไข่ปลาไหม
ไข่ปลาอร่อยกว่า อันนี้มันจะมีความกระด้างมีความแข็งลองชิมไหม เอาแบบไข่ล้วนๆอ่ะ
ไม่เอา
ได้นะ แต่มัน ถ้าไข่ปลามันจะแบบมันๆแล้วก็นุ่มๆนึกออกไหม
เออ
แต่เนี้ยมันจะแบบมันแหละแต่มันแข็งอ่ะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าเราเอาไปเวฟหรือเปล่า ก็กินได้นะ แต่ว่าฉันจะไม่มองหน้าน้องเขาก่อน ไข่เยอะมาก แล้วไอ้ไส้ขาวๆนี่กินได้ไหมวะ ได้มั้ง อร่อยดีทุกคน เหมือนดินเลยอะ อร่อยนะ แต่ว่าในคลิปบางทีเขาให้ลองกินขา
เออลองดิอยากเห็นตอนกินเนื้อ
เฮ้ยหนังไม่ได้เลยอ่ะ กินหนังที่ท้องก่อนดีกว่า หนึ่งแมตช์เป็นหนังสีขาวๆอย่านึกถึงหน้า ได้นะ เขากินกระดูกเข้าไปด้วยปะที่เคยเห็นในคลิปอ่ะ
เขาแบบดูดปะ กินเหมือนกินกบปะ
วันนี้นะคะขา ดูในคลิปอะเขาบอกเขาชอบไข่มากกว่าใช่ปะแต่กูชอบ เนื้อขามากกว่าว่ะ
มึงลองกินแบบนี้ดิมึงกินไปนิดเดียวอะ เหมือนไก่ไหม
คล้ายๆ อันนี้มือไม่กินนะ ได้นะ อร่อยอร่อย แต่ส่วนหัวขอไม่กินนะ อันนี้อะไรไม่รู้เรากินได้หมดทั้งตัวปะ
น่าจะได้แหละ ยกเว้นมีเส้นไหม ทำไมมึงไม่พูดอะไรเลย
ก็อร่อยอยู่
มึงดูตั้งใจกิน
อร่อยอร่อย แล้วเราจะทำยังไงกับหน้าเดียว จะหาสภาพไม่ได้เลย
พอขาหายแล้วขาหายต้องหายแล้ว
สภาพหลองแหลงอ่ะ
น่ากลัวมึง
เหมือนอุบัติเหตุ something อ่ะ ก็อร่อยนะชอบเนื้อส่วนตัวชอบเนื้อมากกว่าว่ะ รู้สึก ฉีกไปเลยจากรีวิวอื่นๆอ่ะ ไข่มันกระด้างกระด้างอ่ะ มันแต่มันกระด้างอ่ะ หรือว่า overcook วะ ไม่รู้จริงๆ
ถ้ามันไม่สุกมันจะอันนี้ปะ
แบบอันนี้สุกเกินไปว่ะว้ายมีส้มตำด้วยค่ะพี่ปูปูนะคะตำมาให้ด้วย
โอ้ย ไม่เอาเลย แซ่บมาก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้ยตำอะไรตำแตงไก่ยอ
ลองชิมก่อนนะ
ได้ ว้าย ขอบคุณค่ะขอให้รวยๆนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดู
โอ้ยหอมมันหอมแบบ
หอม แม่ลองกินไหม น่ารักเอามาเสิร์ฟถึงที่เลย เรากินหัวมันด้วยปะทำช่องกินแล้วอะลองกินอะก็ต้องลองให้หมดปะ
แล้วเอากินป้าปกติ
ไม่แต่ไม่รู้อะกินแหละ
เอาช้อนด้วย
มันกินได้ ลอง ทำแล้วต้องทำให้สุด นี่ฉันกินจะหมดตัวแล้วนะทุกคน อร่อยว่ะ อร่อยลี่ชอบเนื้อนะ บางคนบอกไม่ชอบเนื้อชอบแต่ไข่อะไรลี่แบบ เนื้อก็ลี่ก็ชอบ ที่เลยกินถูกหรือเปล่าไม่รู้ หมดเลยอ่ะ ช่องกินก็กินจริงกินจริงจังมันกูจะกินหัวเลยนะ
เอาเลย
ว้าย แล้วนะ นี่ค่ะทุกคนมันกินได้แหละ
เขากินไหมอ่ะ
กินเลยมั้งแต่แบบไม่อยากมองตาเลย นั่นแหละกินแล้วนึกถึงหน้า
อืม
กินแล้วนึกถึงหน้าเขาอะ มา กินตัวที่สองดีกว่าเลิศนะไม่ต้องลุ้นละ
กินกับส้มตำไหม
เออไหนลองกินกับส้มตำสิเดี๋ยวไปจ้วงส้มตำก่อน
ชิมน้ำมันอ่ะ
เอาดิ มามีส้มตำพี่ภูด้วย เป็นไงรสชาติ
เหมือนมันต้มต้ม
เห็นไหมส้มตำบ้านเรา
แต่ว่ามันจะมีความแบบเครื่องเทศที่ดับกลิ่นอยู่กว่าเออ
มันมีกลิ่นเยอะ
อร่อย
ภูทำตำอร่อยมาก พี่ปูถ้ามาดูคลิปนี้นะขอบคุณค่ะตำอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อร่อยแบบขึ้นสวรรค์
ว้า อร่อยจริง มึงลองกินให้ดิสักนิดนึงไม่ไหวหรอ หากินยากกัน อ่ะตรงนี้ไหม
เออเอาตรงนั้นเลย
แล้วก็ใส่น้ำ ไม่ไข่ปลา
อืมมีความเป็นไข่ปลามีความ
แต่ว่ามันแพงอ่ะ
ไข่ปลาเวลา overcook ก็เป็นแบบนี้
เออนั่นแหละหรือว่าเราเวฟ แล้วก็กินกับส้มตำพี่ปูนะคะ อย่างนี้เลย
นัว
อร่อย อืม อร่อยที่ไหน อืม ไปแล้วค่ะทุกคนลี่ลองกินวันนี้ได้กินแล้วอึ่งไข่ครั้งแรกในชีวิตขอบคุณที่สร้างช่องนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวรีบไปกินต่อก่อนบ๊ายบายเหงื่อแตก